พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่ เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก
เสียง แคน ดังจน จากคนเป่าที่เจ้ารัก มาสมัครเป็นแฟน จังเป่าแคนแทนเสียงอาย
เมืองที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ สังคม และวัฒนธรรม แต่ทุกคนต่างเรียกตัวเองว่าชาวขอนแก่น เพราะที่นี่คือถิ่นฐานที่เราภาคภูมิใจ จังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 6 และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 3 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่นมีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นๆ ได้แก่ ทิศเหนือ ติดต่อกับจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำภู และจังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ ติดต่อกับจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตก ติดต่อกับจังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดขอนแก่น มีเทศบาลนครขอนแก่นเป็นศูนย์กลางของจังหวัด โดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 26 อำเภอ 199 ตำบล 2,331 หมู่บ้าน จังหวัดขอนแก่นมีประชากรรวมทั้งสิ้น 1,802,872 คน ประกอบด้วยประชากรที่มีหลากหลายเชื้อชาติ อาทิ คนไทยเชื้อสายจีน เชื้อสายเวียดนาม เชื้อสายอินเดีย และเชื้อสายอื่นๆ ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานค้าขายเป็นร้อยๆ ปี ปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นมีการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่อง มีการขยายตัวของเมืองมากขึ้น และกำลังจะก้าวเป็นเมืองศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรม ที่มีมูลค่าเป็นอันดับหนึ่งในด้านเศรษฐกิจและอันดับที่ 14 ของประเทศ ภาคการเกษตร พื้นที่การเกษตรโดยประมาณ 4,369,043 ไร่ มีพืชที่สำคัญในการส่งออกคือ ข้าว มัน มันสำปะหลัง และอ้อยโรงงาน และสัตว์เศรษฐกิจก็คือ โคเนื้อ สุกร ไก่เนื้อ และโคนม ภาคการเงินและการธนาคาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสถาบันการเงินพิเศษของรัฐ รวมทั้งสิ้น 168 แห่ง อาทิ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจ เป็นต้น ธุรกิจ MICE หรือ MICE ด้วยสภาพที่ตั้งของเมือง ขอนแก่นจึงเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการศึกษาของภูมิภาค และเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยว เป็นเมืองศูนย์กลางการปฏิบัติงานตามแผนงานพัฒนาแนวพื้นที่เศรษฐกิจ และเชื่อมต่อประเทศไทย พม่า เวียดนามเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางบกและทางอากาศที่สำคัญ ทำให้ขอนแก่นเป็นเมืองไมซ์ที่สำคัญของประเทศ มีศักยภาพในการรองรับผู้เดินทางมาร่วมอีเวนต์ทางธุรกิจได้เป็นจำนวนมาก โดยมีศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น บนถนนมะลิวัลย์ และศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ ขอนแก่น บนถนนมิตรภาพ เป็นสองศูนย์ประชุมหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่รองรับการประชุมสัมมนาขนาดใหญ่ ได้ทำให้จังหวัดขอนแก่นเป็นศูนย์กลางการประชุมสัมมนา นอกจากนี้ธุรกิจการท่องเที่ยว การโรงแรม และคมนาคม ยังคงพัฒนาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของการเป็น มหานครที่น่าอยู่ มุ่งสู่เมืองนวัตกรรม ศูนย์กลางเชื่อมโยงอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยมีจุดเน้นทางยุทธศาสตร์ในการพัฒนา 5 ด้าน ได้แก่ 1. การยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน และเชื่อมโยงโอกาสจากประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง 2. การพัฒนาคุณภาพคนและสังคม 3. การพัฒนาบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน 4. การเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 5. การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการเป็นเมืองอัจฉริยะและเมืองแห่งการประชุมสัมมนา ไมซ์ซิตี้ สมาร์ทซิตี้ และ คัลเจอร์ซิตี้ เมืองที่มีมนต์ขลัง ร่วมอนุรักษ์และสืบสานตำนานศิลป์ของชาวเมืองขอนแก่น ที่นี่ โฮงมูนมังเมืองขอนแก่น แหล่งรวบรวมมรดกทางอีสาน วัฒนธรรมคนท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น จากบรรพบุรุษสู่สายตาคนยุคใหม่ ที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักเมืองขอนแก่นมากยิ่งขึ้น